โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็มีเรื่องจะมาประกาศให้ทุกคนได้ทราบ ซึ่งนั่นก็คือ ตอนนี้ผมก็มีแชทกลุ่มแล้วนะครับทุกคนแชทกลุ่มของผมก็คือ Cat Easy One กับ เอฟ ซี Cat Easy One ก็คือตอนแรกผมก็จะเอาอันนี้ไปเป็นแชทกลุ่มหลัก แต่ว่าก็ดันบังเอิญลืมเขียนคำว่า เอฟ ซี ครับสุดท้าย ก็ต้องทำใหม่ซึ่งผมก็ไม่รู้วิธีการลบด้วยเพราะฉะนั้นแล้ว เนี่ยทุกคนก็ไปแบบว่าเข้าร่วมกับแชทกลุ่มของผมได้เลยครับ มาก็มาเดี๋ยวผมจะตั้งกฎให้ทุกคนดูครับ นี่คือคำอธิบายมา และนี่คือกฎของแชทกลุ่ม ครับทุกคนและนี่ก็คือกฎของกลุ่มเราครับ ซึ่งกฎก็จะซึ่งกฎทุกคนก็ต้องทำตามอย่างเคร่งครัดด้วยครับโอเค ส่วนกฎที่ผมบอกว่าห้ามส่งอะไรเกเรเนี่ย อันนี้คนก็ต้องทำตามด้วยครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าผมห้ามหมดเลยครับ เพราะผมก็ยังอนุญาตให้คุณส่งอันที่แบบว่า ภาพที่แบบว่าชูกล้ามแบบว่า ภาพชูกล้ามแบบว่าผมชูกล้ามอันนี้ได้ครับ ส่วนภาพอย่างอื่นที่ไม่ใช่ภาพชูกล้ามเนี่ย อันนี้ผมไม่อนุญาตให้ส่งครับ เพราะถ้าส่งเนี่ยโดนแบนแน่นอน <laughs> โอเคโอเค ซึ่งผมเนี่ยก็ทำกลุ่มไปทั้งสองกลุ่ม ซึ่งอย่าลืมไปสมัครกลุ่มผมด้วยครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย